สวัสดีบ้า
โอ้
หาอะไรล่ะ
ปลา
เพื่อนเพื่อนที่แอบอยู่
หาที่หาที่ซ่อนอ่ะ
มาถึงก็เป็นแม่มดเลย
หาที่ซ่อน
ประเด็นคือเราอะ
ใช่
เสียง
อ๋อคนหาได้สองคนเอง
แล้วอีกสอง
อ๋อคนหามีสองคนเหรอ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันอยู่
ซ่อนกันหกคนเลยเหรอ
ข้างๆกับ ใช่ไหม Gibpuri
ใช่ใช่ใช่เห็นเกละแล้วเห็น
พี่เกกับพี่กิฟเลย
คนอ้วนๆวิ่งไปอ่ะอ้วนๆอ่ะใครวะ
เฮ้ยนี่ดูทำแบบนี้เนี่ย
ไม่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 ฟังก่อนฟังก่อนสมมติถ้าเราเข้าไปแล้วเราเปลี่ยนสิ่งได้ไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ได้ได้ได้
เปลี่ยนได้เรื่อย
กัดเลย
อีกขวาโอเค
คลิกขวาจะบินได้ครับ
ไก่
ดูมาหน้าด้วยนะ มีไก่เสียงไก่
ไก่ไก่มันจะว่ายังไง
เปลี่ยนร่างกัน นี่ลาก่อน
เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว Gibpuri จะ
ขอยืมหัวหน่อย
ไก่มันเป็นอะไร
ไม่น่า
ๆไม่กลับไป spectator spectator
นี่พี่กิฟ
อย่าบอกนะกิ๊บอย่าบอกนะ
ไม่บอกไม่บอก
แถวนี้ใช่ไหมแถวนี้ใช่ไหม
อยู่ข้างกิ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ยจะไปบอกทำไมล่ะเจ๊
ก็ยิงไกลเลยนะ
โอ้โห โอ้โหแม่งโคตรสุดยอดมาก
ไก่เด้งผิดทางเดี๋ยว
เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวดีแล้วคนหาใครบ้างเนี่ย
มันเลิศมากเลยเกสมันเลิศมาก
พี่ลิงกด
โซล่ากับโซล่ากับนิวคุงคนหา
เห็นอะไรอยู่แบบ
นกแม่งโคตรเนียนอ่ะ
มันมีเสียงนี่มันคืออยู่แถวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
เหมือนดิ
นกแม่งอยู่โคตรเนียน
แล้วนกมาอยู่อะไรบนนี้วะเนี่ย
เออโคตรเนียน
ปลา
นกแม่งเทพมาก
เอ๊ะ
มาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
นกแถวนี้แน่ชัวร์นกอะนกอะอีนกอะ
อีนกอีนก โอ้โหแล้วเกส เกสเธอได้สุดยอดมากเลยมุมเธอ
พี่เกด
โอ้โหเกส
เรายังไม่ขยับเลย
เกสแม่งโหดอ่ะ
ขยับดูขยับอยู่ไม่ใช่เหรอ
อย่าขยับอย่าขยับ ผมไปกินข้าว
แต่นกนกไม่อยู่นิ่งนะนกอ่ะ
เออนกนี่ขยับตลอดเวลา
เอ้าก็มันจะล่วงอ่ะ
เฮ้ยไก่ alert ไก่ alert ไปแล้วไปแล้ว
แถวนี้
ไปแล้ว เฮ้ยเขาไม่
เฮ้ย แล้วนิวคุงทำอะไรแถวนี้นะคะ หาเจอเปล่าหาเจอเปล่า
อยู่ไหนวะ
รู้ว่าเมียอยู่หาเจอเปล่า
อย่าให้มันเป็นฝ่ายหาก็ได้ก็ขำให้
นิวคุง
ผมปลอดภัยที่สุด
แบบว่าถ้าเกสเป็นงูเกสคงแบบฆ่าตายหมกยกทุกครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ยไก่ไก่
พี่โซล่าสู้ๆนะครับ
แล้วเราตายอยู่คนเดียวเนี่ยแย่
เออจริง
เฮ้ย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 ทำไม
เวลาเหลือ
นิวคุง
เมื่อกี้เขาปามั่วมาแถวๆนี้นั่นแหละ
ไก่ alert ไก่ alert ไก่ alert นิวคุง
ไก่โคตร alert
คือนิวคุงอ่ะ
เก้า
เคลี้ยงทุกอย่างเว้ย
เออ นิวคุงเคลี้ยงทุกอย่างยกเว้นเกสนิวคุงหันมาดูหันมาดู
เออฮะโอ้เรื่องไหนวะ
ยืนยืนเหยียบอยู่อ่ะนิวคุงยืนเหยียบอยู่อ่ะ
เหยียบไปเหยียบ
เฮ้ยมีบอกด้วยว่าขนาดกล่องอะ
มามามาไปฝ่ายหาว่าได้รู้ว่าเป็นเป็นยังไง
เกมแม่งโดนเหยียบแล้วเหยียบเหยียบซ้
เออ
มันเนียนเกิน
เนี่ย
เราต้องการ skill เพิ่ม หัวหอมต้องเลเวลเจ็ดถึงจะได้ตะลิงก็เลเวลสาม
ำนี่คืออัดกันยังเนี่ย
อันแล้ว
และ
อันแล้ว
โอเค
เอ้าแค่ที่เกม
เป็นตัวอะไรดีนะ
แล้วเหรออัดเลยเหรอ
ก็อัดไปเผื่อ
อัดไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องลง
random ไม่ใช่เหรอครับพี่กิต
ผมแนะนำให้ spectator แล้วบินดูรอบ
แต่แต่แต่
โอเค
ไม่นะ
ๆโอเค
มาแล้ว
เออ
บินได้แล้ว
ยังไงนะเนี่ย
ใคร
คลิกขวาไก่อ๋อ
ไปไหนดีนะอ่ะอุ้ยอุ้ยกระเด้งกระเด้ง
ปลาไก่ตายปลาไก่ให้ตาย
ไก่ใครอ่ะ
ไก่กี้เว้ยลองทดลองปลา
ปล่อยไก่ไงอ่ะ
กดที่ขวาค่ะ
นี่พี่นิวผมนี่เนียนมาก
เก๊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 จ๋า
เกเข้าห้องมาปุ๊บมาเจอ
เฮ้ยไปไหนอ่ะก็ว่าอยู่ด้วย
ต้องมีอะไรใครอยู่แถวนี้แน่
แต่แต่
ๆต้องมีอะไรอยู่แถวนี้แน่ๆอันเลิศใหญ่เลย
ยอดมากเลย
ได้
ไปดีกว่า
แบบว่าสิ่งเดิมมาละกดเลยนะ
ไปแล้ว
อีกซ้ายไง
เอาที่ซ้ายออกเลยเหรอ
ไปแล้ว
ใครวิ่งวะ
ไม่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 จุ๊กจุ๊กจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่แน่
นี่คนนึงใครอ่ะ
ไก่จ๋าไก่จ๋า
ไก่จ๋า
เอออีกคนหนึ่งโซล่าไง
ไม่ผมซ่อนนะ
อ๋อ
ใจจ้า
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่า
กิ๊บ
ตรงนี้ไม่มี
กิ๊บหา
ใช่เราเรากับพี่กิตแล้วพี่กิต
เฮ้ยไก่มันเด้งขึ้น
ต้องไปก่อน
คาร่าพี่เกมใช่ไหมครับ
ฮะ
โทริคาราข้างนกสิ
คนนี้
ใครไปอยู่ โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้
ลง
แล้วมันมองเห็นด้วยนะ
อย่าเพิ่งอย่าอย่า
นกแม่ง
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
แล้วกระดุกกระดิก
โอ้ยผมจะไปหาซันต้า
เฮ้ยเห็นแล้วนั่นแหละ
แล้วทำยังไงให้ได้อะ
อืม
โอ้ย
โอ้โห
ก็เห็นแล้ว
อืม
เห็นแล้วน่ะเห็นแล้วน่ะ
เฮ้ยปีนไม่ได้
กำลังกำลังแล้วกำลังแล้ว
โอ้ย
อะไรนกอะไรนก
ไปแล้ว
ไหนวะไหนวะนกนก
วิ่งวิ่งวิ่งเอาแล้วครับ เรียนเรียนต่อได้ไหม
เนียนต่ออยู่เนียนต่ออยู่
ไม่ได้
แปลงก่อนเลย
ไอ้
ก่อนบินได้
แต่ได้
ผมบินได้ผมบินได้
ตายแล้วนกตายตาย
แม่แปลงของตาเลยได้ยังไงเนี่ย
โคตรโหด
ตา
เฮ้ยไก่อะไรนี้
ไก่อะไร
ไก่เลย
ไก่อะไรไก่อะไร
ไม่อยากบอก
จ้า
พี่กิตสู้ๆแล้วพี่กิต
รักกันเกิน
พี่โซล่านี่เหมือนกับพี่เกส
รอบที่แล้ว
ลิจังลิจัง
ลิจัง
ไปไหนวะ
ห้าวิ
มาแล้วก้อนเลย
สองหนึ่ง
เจอหาข้างบน
ตีเออ
ไม้มันเป็นไม้
วันด้วยเหรอเนี่ย
ปิงของของของนิวคุงทำไมศูนย์
เป็นหัวเซิร์ฟ
เป็นหัวเป็นหัว
เซิร์ฟ
อ๋อ แล้วทำไมของเกตเยอะสุดเลยอ่ะ
เก็บเป็นหางไง
เป็นหางเซิร์ฟ
อืม
จังเยอะกว่าลิจังเยอะ
แปลงร่างต่อ
มาแบลมาแบล
อ้าว
โอเค
มาเราจะจับให้หมดเลยนะเราจับให้หมดทุกคนเลยนะ
เอาอะไร
จับให้หมดเลย
ได้ได้จับให้หมดเลย
ตีพุงไงอ่ะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายตีพุง
อ๋อตีพุงอ่ะ
คือยังไงวะน้อง
ไปไงไปไง
กดขวากดขวา
ไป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 
รัวเหรอ
ใช่
ไปทางไหนวะเนี่ยโอเค
เออนี่ไงนี่ไงทางออก
ที่ดินกดคลิกขวาเพื่อเช็คปลาไก่เช็คอ่ะ ถ้ามันอะไรแสดงว่ามีคนใช่ใช่ใช่
จะปลาไก่แล้วไก่ก็จะจะ alert แถวนั้น
ใช่
ถ้าเกิดไม่มี
มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นหัวใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มี
ออร่าสีเหลืองอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีคนแถวนั้นมันก็ไก่ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ไก่ก็จะ ดีเลสิบวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแปลงร่างเป็นอะไร
ทำไมเราอ๋อมันคืออะไรอยู่กับเด็ก
มีไม่น่าแถวนี้
มีตัวเด้งอยู่นะตัวเด้งแบบขึ้นฟ้าได้ระวังด้วย
เราน่าจะแอบบนหลังคากันหมดหรอ
เฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องการหาด้วยดิ
เราแบบเราเห็นรอบข้างนะแต่เรา
ไหนนะ
ทำไมรอบๆแกไม่มีเพื่อนเลย
มันมีอะไรอะไรของมันเนี่ย
อ๋อกิ๊บอยู่ใกล้ไหมเหรอ
อยู่ตรงไหนอ่ะยาก
ไม่
ทำไมเหมือนชะตากรรมมันช่างโหดร้าย
เกสอยู่ใกล้ๆเราอะแหละแต่ว่าไม่ได้ใกล้มาก
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปหา
อ๋อเห็นแล้วเห็น
เงยหน้ามองฟ้า
ทุกคนเลย
ตากรรมแถว
บินยังไงอะเวลาเราจะบิน
ใช่พี่โซล่านี่ขวานะ
ที่ขวากี่ทีอะ
ทีเดียวมันจะมีดีเลย์ขวาล่างอ่ะ
เออ
สิบวิ
ไม่หมายถึงเราเป็นคนอย่างเงี้ยหมายถึงเราเป็น
บนบินไม่ได้ต้องขึ้นตัวเด้ง
อยู่ไหนเนี่ย
คนต้องเด้ง
มีตัวเด้งอยู่พวกที่มัน
อ๋อต้องไปหาตัวเด้งเหรอ
อืมที่ปากปากดำ
เออ
ทำไมเรา
ใช่ใช่มันยากมากเลย
ที่ขวาขวาเพื่อบินนะ
เฮ้ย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 
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
เรียบร้อยเป็นหนังสือเล่มเล็ก
ไปทะเล
โอ้ my god ทุกคน
ทำไมแอร์มือสายลงในจุดที่มันปลาโดนยากไม่จะปลาโดน
เราโคตรเนียน
ทำไมไก่อยู่ตรงเนี้ยแล้วไก่อยู่ตรงนี้ก็คือมันไอ้นี่เหรอมันอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะขึ้น
เนียนมาก
เฮ้ยยังไงนี่
เฮ้ยตีกันเอ้ย
เฮ้ยไปอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปลา
พี่ชายมองดีเลยอยู่
ต้องมีต้องมี
สวัสดีพี่กิต
อย่า
สวัสดีพี่กิต
ทำไมไก่อยู่แถวนี้อะ
เด้งไปเด้งมาเลยกิฟเอ้ย
จ๋า
ใครอยู่บนหลังคานะ
พี่กิตนี่ไม่
พี่กิต
เทคนิคไม่ต่าง
เดี๋ยวจะบอกว่านกกับกิฟนี่เขาเด้งทั้งคู่นะเขาสายเด้งนะ
เด้งยังไงอะ
ตรงนี้ไม่มี
โดดไปโดดมา
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไรตอนอะไร
ไหนนะ
จริงจังจริงจังมันมีถีบด้วยนะ
จะบอกว่าที่ที่เกตแอบเนี่ยเนียนเนียน
นี่ไงเจอแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
บินหนี
บินบิน
ปลาไม่โดนปลาไม่โดน
หลบก็หลบ
ตายไม่ได้
ก็แต่จุ๊บ
จุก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 
โอ้ตายไม่ได้หมดตายไม่ได้หมด
ลอย
โอ๊ยทำไม
สามคนไหนวะเนี่ย
พี่กิตดูเกตดิพี่กิตดูเกตดิ
โอ้แอร์กี่อยู่ใกล้
เฮ้ยแอบ
จริงไหม
แบบโคตร
พี่ลินผมโคตรโคตรแบก
มาดู
โอ้ยไปอยู่กันได้ไงอะเกส
พี่กิตครับอย่าดูแต่อย่าดูแต่เกสครับมาดูคุณกิฟด้วย
แอบกันโอ้โหแอบกันแบบว่า
ตรงนี้คืออะไร
ไม่สงสารคนหาเลยสักนิด
เอ้ยอ่ะโดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้ว
เวลาเลยห้าวินะ
ไหนไหน
อันนี้แต่ไม่มีเวลาแล้วอะ
คือตอนบินมัน
เหมือนแบบหนึ่งต่อหกอะไรเงี้ย
ไม่น่าจะเจอคุณกิฟกับเกส
ทำไมกิฟเกตไปแอบตรงไหน
อยู่ในร่องบนหลังคา
ของผมก็ย้ายไปหาพี่โซล่าพอพี่โซล่าไปแล้วผมก็ไปหาพี่กิต
ตรงนี้มันนำพาความสวยไว้เนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
และหยอ
ไปไหนพาคนตาย
เอาเฮ้ย
เย้
ไม่
เป็นคนหาแล้วคุณกิฟ
ไม่ได้เป็นคนหาสักที
โซล่า
หมดเลยเหรอ
สู้ๆเหรอ
เริ่ม
อันบรูป
เอ๊ะเหมือนได้เสียงมันบินบินอยู่แถววัดนี้
โอเค
มันต้องขำเลย
มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะ
พี่กิตเราด้วย
ชิบหาย
ไม่
อ้าวประตูนี้เปิดไม่ได้
เปิดได้ดิ
เป็นกิ๊บเอากิ๊บเป็นเหรอเอากิ๊บผสมเป็น
ใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวโคตรใช่เหรอใช่เหรอมันบินเออใช่วะ
ใจเย็นใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง
คุณนิว
เสียงอะไรวะ
พี่กิตทำอะไร
ดึบดึบไงดึบดึบดึบอยู่ดึบอยู่
ดึบมานี่ดึบมานี่
ดึบอยู่เหมือนกัน
ดึบอยู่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 
เราจะปล่อยเราจะปล่อยเขาเล่นสนุกเลย
นี่แหละพี่กิตเนียนเนียนเราเนียน
ใบให้ใบให้เป็นแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำ
โอ้โห
เจ๊แล้ว
โอ้
เรากำลังวิ่งเล่นอยู่
ไม่ได้เป็นแค่คนเดียวเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ฆ่าฆ่านกให้ได้ฆ่านกให้ได้
ดึบไปดึบเลยดึบไป
ดึบดึบดึบ
สวัสดีครับพี่เกต
หายไปไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีเนาะสวัสดี
ใจเย็นสิครับ กำลังแปลงร่างเล่นอยู่เลย
ไปไปแล้ว
ยิงจากไหนเนี่ยคุณกิฟ
ยิงยังบนหลังคาเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่บนเหรอ
เอ้า
ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ปีนขึ้นมาดิคะ
กำลังกำลังแปลงร่างเป็นเพลินๆเลยเอาหาเลย
เฮ้ย
ไหนมาดูพี่ลินหน่อยสิ
พี่ลินเป็นไรอ่ะเป็นไรแท่ง
คุณกิฟนี่ปัดข้างบนนี่โหดมากเลย
เฮ้ยโรลลิ่งสโตน
เลย
ดึบดึบดึบ
หาพี่กิจเจอยัง
ดึบดึบเอาไป
แล้ว
ๆพี่กิต
ไปตาย
ให้
อ๋อเหรอ
มาแล้วเนี่ย
กลับมาแล้ว
พี่กิต
อุ้ย
พี่กิตทำอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยว
จุกไอ้จุกจุก
คุณกิฟตามตัว
พี่กี
ไปไหนแล้ววะ
พี่กิตเป็นชิ้นคนได้
พี่กี
อะไรไปไหน
แปลงมันจะแปลง
พี่กิตพี่กิตแบบวิ่งละลานคนอื่นมากเลย
ใช่วิ่งละลานคนอื่นสุดเลย
วิ่งผ่านทุกคน
เฮ้ยไม่ใบ้ไงไม่ใบ้ไง
เป็นบ้า
แถมกระแทก
พอเข้าโอ้มีในห้องเลยเหรอ
กระแทกกันเลยที
ต้องรอไก่มันช้าเดี๋ยวจะปาหาคนได้ให้ตาย
เฮ้ยเป็นด่านมั่ง
กิฟมีสัญญาณไก่อะไรไหม
ไม่มีเลยเนี่ยแม่งไปไหนกันวะเฮ้ย
หลบไหนกันเนี่ย
สังเกตหลังคา
เออ
เอ้ยข้างบนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ยังไงครับ
ตื่น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณกิฟชกกันเนี่ย โบราณก็เช่นกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
ผมจะบอกว่าหลังหลังคาถ้าเกิดเหยียบหิมะรอยมันจะหายไปนะเอาไว้ดูรอยเท้าได้
ไป
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยมันไส้ มันไส้
อันนี้ไป
ลินเดเละ
อ้าวปลดล็อกฮุกแล้ว
ผม skill ใหม่
ได้ฮุกได้ฮุก
ฮันเตอร์
แต่ไก่จะหายไปนะ
มาแล้ว
โอเค
แปลงร่างนี่แปลงร่างดู
ไม่ได้เป็นจุกหยิบ
เออ
ไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย
สวัสดีเนาะ
สวัสดีกัน
เราไปหา
เราต้องไปไอ้
นี่อะไรวะ
ต้องหาที่ซ่อนเนียนๆดูกัน
แล้วเราไปได้เลยปะเนี่ย
ยังต้องรอ
เกมไม่เคยหาต้องทำยังไงอ่ะ
แปลงเป็นบ้านดีกว่า
งอ
เอ
ทำยังไงถึงจะเพียง
กดคลิกกวาง
ทำยังไงถึงจะเนียน
พี่เกตพี่เกต
นั่นสิ
ตรงกลางอ่ะมันต่อยได้นะไม่ต่อย
อ๋อเออเออ
ไอ้นี่ฟันเนี่ยน่าจะแรง
นี่ต้องหลบอย่างนี้
มาแล้ว
หลบอย่างนี้เลย
ยังไม่รู้ซ่อนไหน
โอ้มีคนลอยฟ้า
บินได้ด้วย
มีคนบินได้
มีโอลาฟโอลาฟ
ใคร
Let it go
เขามาของจี๊บอะ
คุณกิ๊ฟเป็นอะไร
เป็น
อะไรวะหาอะไรเรา
เหมือนอะไรแป๊บ
ในมุมมองเขาไงที่เขาเห็น
ๆมาเลย
อะไรกลิ้ง
อะไรที่
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยหนังสือ
อะไร
ลินเดเลสโอ้เห็นลินเดเลสละ
มันอะ
เห็นใช่ไหม
เด้งดึงดึงดึงอยู่ไหนกัน
โอ้
หาไม่เจอ
พยักลอยฟ้า
โอ้ยมีฮุกด้วย
ยกด้วย
เอาฮุกได้ด้วยอ้าวฮุกก็ไม่มีไก่
ใช่
จะหายากกว่าเดิม
เดี๋ยวมีถ้วยใส่ไอ้นี่ด้วยเหรอใส่ขนมปังอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เก้าอี้เก้าอี้
ทุกคน
ไหม
นี่อยู่ไหนจ๊ะ
จุ๊บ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 
กิดกิด
จุ๊บ
หยิบบาร์เร็ว
โอ้
ตายแล้วตายกลางอากาศ
ไปแล้วดึง
จุดพลุจุดพลุ
จุดพลุอ่ะจุดพลุอ่ะ
โอ้
โอ้ยากเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆ
เวลา เวลาหาเท่าไหร่นะครับ
ห้านาที
ห้าทีเรามีห้าที
นาที
เย้
ที่ผ่านไปสองนาที
สองนาทีได้คนนึง
เฮ้ยมีใครแปลเป็นปลาใครแปลเป็นปลา
เดี๋ยวมีด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เอ้า
เอ้า
อะไรขึ้นอะไรขึ้นอยู่แถวนี้
เราจะกลับไปดาวพฤหัสหรือไงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตายคาตายคาโอ้ยเรือ
เย้เย้เย้
ผมสัมผัสได้ว่าต้องมีคนแถวนี้
ใครเป็นคนหาบ้างเนี่ย
ใครใคร
เกม
โอ้
นก
นกก็ใครอ่ะ
ผมเองพี่เกต
พี่เกตเจอเปล่า
เจอไปหนึ่งแล้วไงโซระเอาอีกเบียบิอียาชิชาเหยไง
ดิฉัน
โอ้โห ชื่อ
นกตาถั่วว้าว
อะไรวะ
นกตาถั่วจังเลยว้ายว้ายว้าย
โอ้โหโอ้โหนี่ค่อนโลกเลย
เฮ้ยจะหมดเวลา
คือคือถ้าเนียนไปก็มันก็
จุดหน้าลอง
เฮ้ย
ไปด้วย
เอาไปเลยเอา
เออ นกทำไมทำร้ายพี่ลินอย่างนั้นน่ะ
ถ้าเกิดพี่ลินอยู่
ขยับแล้วอ่ะ
แต่พอขยับปุ๊บขยับ
กลับเลย
ใช่
นี่เราต้องขยับเนี่ย
แต่พี่ลินอยู่ต้องมีพี่กี
ได้ข่าวได้ข่าวว่าเราสอง
ฟอยู่
ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยจ้า
อยู่ห่างกันคนละโลกเลย
เอ๊ะ
พี่อยู่ใกล้นิวคุงอ่ะ
นี่ไกลเลยเหรอ
ใกล้แล้วแหละใกล้ที่สุดแล้วแหละ
ใช่ที่สุดที่จะทำได้
ของเราไม่โดนปลาหลายรอบแล้ว แต่เลือดเราไม่ลดอ่ะ
กีฟถามหน่อย
แอร์กี่ที่ปล่อยเมาส์อ่ะแอร์กี่บอกเลย
ปล่อยเมาส์มานานแล้วเนี่ยนั่งดื่มน้ำอยู่เนี่ย
โอ้โหแม่งโคตร
แอร์กี่ปล่อยเมาส์กินข้าวรอแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกี่อยู่ไหนวะ
คือแบบไม่มีใครมายืนใกล้ๆเลย
แววเวโสดครับ
โซล่าตะกี้โซล่าว่าอะไร
เธอไม่ร้อนเหรอ
โอ้อยู่ฝั่งนู้น
ร้อนดิ
ไม่มีใครมาแถวภูเขาน้ำแข็งกันเลย
ต่อน้ำแข็ง
มันต้องภูเขาน้ำแข็งหมดเลย
เห็นกี่แล้ว
โอ้
อยู่ไหน
อ้าว
ดี
น้ำแข็งละลายเลย
ฉันเป็นบ่อนะน้องเห็นไหม เธอเดินมาผ่านมายิงของฉันหลายทีแล้ว
คุณจิ๊บโดนไฟจากเทียนลนด้วย
ใช่ กิ๊บเป็นหมอน
ใช่
ยิงไม่เข้า
เกสยิงกิฟแล้วใช่ไหมแต่ไม่โดนใช่ไหมโอ้ย
ใช่ไปโดนไปโดนกรอบอ่ะ
โอ้
อ่ะ
โอ้
random map ด้วย
ใช่ผม random
สามารถกดทุกคนกด ready ได้นะ
โอ้แต่แบบ
ready มันเข้า map เลย
แบบแบบนี้
เดี๋ยว
ควรจะ
พี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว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 
แต่แบบนี้ควรเป็นอะไร
ทำไมทำไม
เป็นบันได
ทำไม
แปลงเป็นบันไดเลยแปลงเป็นบันได
ทำไมเราต้อง มาหาโทลี่โทลี่
คุณตาดันใหม่เสียงอยู่ใกล้ๆพี่ลินเสียงอยู่
ไม่เป็นอะไรกัน
ได้ยินอยู่เสียงใกล้
โอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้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 
กิฟกิฟเหมือนฉัน
จ้า
ๆ
ไปด้วยอยู่ด้วย
ไก่จ๋า
อยู่ไหน
ล่วงล่วง
เดี๋ยวจะกลับได้เลยไม่กลับได้ไม่ได้
alert alert
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขโมยขึ้นได้ด้วยเหรอ
ล้วล้วเอ็ไอพี่พี่กิ๊ฟ
ขึ้นยังไงอะ
ทำไมมันตก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันมาจากข้างบนเว้ยตอนแรกอะ
เวรกรรม
นี่คืออะไรเข้าลงกันกัน
กองอะไรวะเนี่ย
เราเราเกสพอเนียนอยู่นะ แต่นิวคุงเนี่ยอะไรวะ
ไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงมีเสียงเสียงอะไร
มันเป็นเศษเลย
เห็นอยู่
คิดมากคิดมากคิดมาก
เห็นอยู่ไหม
ไหนไหนไหน
นี่ก็ลอยดัง
พอลอยแล้วจะดังหมูลอยแล้วจะดังผู
นี่ไง
ไปแล้ว
เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
สวยแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไปแล้ว
พี่ลินพี่ลินข้างบนข้างบน
หมดนี้
ไปเลยไก่ลูกพ่อ
ไก่ลูกพ่อ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
หาแถวนี้
เอ้ยจีจีโดนโดนโดนจี
โอ้
พี่พี่กี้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 
อะไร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 
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
ให้โทนี่โทนี่คิว เราก็แบบเดินเล่น
สบายไหมครับ
โอ้โหเขามาอยู่อะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
ของโคตรเยอะ
ไม่ใช่อะไรนี่เราหลงทาง
พี่ลินใจเย็นนะครับ
พี่กิตนอนตรงนั้นสบายไหมครับ
เฮ้ยสบายอยู่
ไม่พวกเราโคตรเนียนเลยวะ
แล้วเราก็แบบแปลงกันไปแปลงกันมามันมาก
อยู่ก่อน
ไปกันไปไปกัน
ยิ้มยิ้ม
าโทริก่อน
เนี่ยต้องมาอยู่แถวเนี้ย
เออต้องอยู่แถวนี้
ไม่ ไม่พวกเธอไม่ได้อยู่แถวฉันเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ฉันทากันเองเนี่ยฉันทากันเองเนี่ย
ไม่เห็นพวกเธอเลย
ใช่ไม่เห็นเลย
เฮ้ยต้องไปอยู่ที่ที่หายากแน่เลย
ไม่ได้หายากเลยเนี่ย
ไม่ยากเลย
แม่งโคตรตรงพอโผล่เข้ามาอ้าว
โอ้ย
เกตบินยังไงอ่ะ
ที่ขวา
อ๋อ
เอาเรียบร้อย
มีแผ่น
เอาแล้ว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 
เอาแล้วต้องอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
แสดงว่าอยู่แถวนี้
เย็นสัมผัสได้
โอ้โหแก๊งนี้สุดยอดเลยว่ะ
เอาแล้ว
อยากรู้มากอยู่ไหน
นี่ไงม่วงม่วงเมื่อกี้
เฮ้มุ้งม่วง
เมื่อกี้เมื่อกี้ตีแล้วมันมีม่วงม่วงออกมา
เอา
เฮ้ย
เอาเอาโดนเฉย
ตายหมดแล้วนะ
ตายตั้งนานไม่โดน
เขาเห็นเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นเดี๋ยวสามสามเรา
เหลือสามเราแล้วแก๊งพวกเราเนี่ย
เออ
โซล่ามาดูดิโซล่ามาดู
โคตรเนียนอ่ะ
ถามเรา
ลองปลาไก่ไปเรื่อยๆก็เจอ
ไก่
ลองปลาไก่ไปอ่ะเดี๋ยวก็รู้
เออสายแต่โกงไม่ได้ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เป็นเป็นไม้
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
พี่ลินเจอถูกที่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ชั้นนี้หรอกก็
ที่อุ่นอุ่น
ผมได้
เดี๋ยวยังไง
ผมได้รูปมาปกแล้ว
มันก็คือที่ที่เมื่อกี้แหละแต่ว่าอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ได้รูป
โอ๊ยมันมีหลายชั้นเหรอนี่
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาจะมีชั้นหนึ่งอีกเหรอ
มีสองชั้นนะด่านนี้
อยู่ในเตาผิงเมื่อกี้อยู่ในเตาผิงเนี่ยอ้าอ้า
ตรงไหน
เตาผิงเนี่ยเตาผิงเนี่ย
อยู่บนเตา
เออใช่ใช่เขาอยู่ชั้นล่างถูกปะ
เราเราเราเป็นฟืนในเตาผิงเว้ย
ใช่เราสามคน
ฟืนสามก้อนเนี่ย
แต่มันดี
โคตรเลย
ต้องปล่อยไก่อ่ะ
แล้วก็ใจตรงกัน
กลับมาแมปฤดูหนาว
แบบนี้อีกแล้วเหรอ
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และของเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ